มงขี้หมาพระล้วนๆเลยครับ
ขี้หมาขี้เหมยเนี่ยต้องเสียพระทั้งนั้น
ค่ะเนี่ยที่
ท่านสะอาดมากเลยไม่ให้มี
มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย องค์ละคือส่วนตัวไปเลยก็คือเวลาออกมาทำงานก็คืออย่างนี้เลยใช่ไหมคะหลวงตาเข็นออกมาเลย
ครับของใครของมัน ครับเขียนออก
ตำแหน่งไปเลยครับ
อ๋อ
มาเลย
ท่านผู้ชมคะเนี่ยค่ะน่าทึ่งนะคะ
ทุกคนมีตำแหน่งหมดครับ
ครับ
เนี่ยค่ะวัดธัญผลนะคะเนี่ยค่ะเขาเรียกว่ามีกิจวัตร
ต้องมาดูเช้าๆครับนะ
ใช่ไหมคะกิจวัตรในแต่ละวันคือ
ก่อน ครับแต่เจ็ดจุดแท้อาจารย์ก็จัดไว้ของใครใครรดน้ำก็ไปรดน้ำใครตัดต้นไม้ก็ไปต้นไม้ไม่มีใครมายุ่งกัน
ขับรถขนขยงขยะ
อ๋อค่ะ
ครับพระอาจารย์เขาสั่งไว้อย่างนั้น
เนี่ยนะคะ
เขาจะมีอีแตนป้ายแดงไว้ให้พระขับขนขยงขยะขนกระสอบทราย
ครับ มีครับรถอีแตนมี
อยู่คันหนึ่ง
เพราะว่า ธรรมดาแต่งต้นไม้นี่มีอยู่4 องค์
ครับ
ทีนี้ไปต่างจังหวัดแค่2 องค์แล้วหลวงปู่ยังเหลือหลวงปู่ใช้เครื่องปาดไงแล้วอีกองค์ไม่สบาย
อืม
เนี่ยค่ะทำให้สวยงามตลอดให้เป็นหน้าเป็นตาของวัดเลยใช่ไหมคะ
พระหนุ่มหนีหมดครับ
ครับ
หลวงพ่อค่ะ
เจองานก็ไปศึกหมดเลยครับ
ค่ะ
พระใหม่ไม่อยู่อะ
ค่ะ
เหลือไม่กี่องค์
ต้องขอกราบนมัสการนะคะค่ะ
ครับเจริญพรครับ
นี่ค่ะไป อีกหลวงพ่ออีกท่านหนึ่งนะคะก็รดน้ำอยู่นะคะนี่ค่ะสวยงามมากๆจริงๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
ก็ถึงบอกว่ารีสอร์ทบางที่ไม่สวยเท่านี้เลยครับ
<laughs>
จัดสวยก็รีสอร์ทและฝีมือพระล้วนๆครับ
สวยมากฝีมือเขาเรียกว่ามีเป็น
นี่มาดูความกินหญ้าเลยครับ
ศิลปินเลยค่ะ ขอกราบนมัสการนะคะขอสัมภาษณ์ เนี่ยค่ะดูกิจวัตรของสงฆ์นะคะท่านผู้ชมในนี้ดูสิคะคือเหมือนทุกองค์นะคะพระภิกษุก็คือมีหน้าที่ประจำตัวของแต่ละองค์อยู่แล้วใช่ไหมคะว่า
มีตำแหน่งครับ
มี <laughs> นี่คือรดน้ำแล้วค่ะรดน้ำต้นไม้แล้วนะคะเนี่ยท่านผู้ชมคะ
เนี่ยมาเอาแล้วครับเนี่ย
สวยมากเลยสวน
ในที่ว่าที่เราไปดูที่บอกว่าหมู่ 4หมู่ 5เนี่ยครับมาแล้ว
อ๋อมารับอาหารแล้ว
นี่แหละครับพันกล่องเนี่ยไปแล้ว
ค่ะค่ะค่ะพี่รุธบอกว่า รถนะคะรถปิกอัพเนี่ยมารับอาหารจากที่ทางโรงครัวเราทำแล้วเนี่ยสวยมากเลยค่ะมีต้นปาล์มนี่ไม่น่าเชื่อเนาะเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างเลยค่ะ
แล้ว กูดไอเดียจริงๆครับดูแล้วก็ตัดเป็นขั้นเห็นไหมนะ
อืม ค่ะค่ะค่ะเนี่ย
ซึ่งท่านไม่ได้ไป
ฝีมือของพระภิกษุทั้งนั้นเลย
ครับ
นะคะ
แล้วท่านออกแบบเอง
อื
ปลูกเองอะไรเองทุกอย่าง
ม ค่ะ
เก่งผมยังยอมรับว่าโอ้โห ผมนี่ก็นักจัดสวนนะผมก็ ยังชมเลย
ชมเนาะเราอดไม่ได้ค่ะ
ครับ ถือว่าเก่ง
พี่รุธไปเดี๋ยวเราจะออกทางไหนไปสู่ ศาลาเนี่ยคือ จริงๆแล้วคืออยากให้เห็นแนวกระสอบทรายนะคะแต่พอเดินมาเดินมาเราเห็นอะไรมากกว่ากระสอบทราย
แล้วดูท่านทำบันไดให้ชาวบ้านเดินเห็นไหมครับ
พี่รุธ ค่ะค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนน้ำมันสูงมากแล้วชาวบ้านก็ได้อานิสงส์
ค่ะ แล้วดีแนวคิดตรงนี้เนี่ย
จากทางวัดนะครับ ครับ
ดีมากเลย
ซึ่งถูกแล้วก็
ถูกและถูกต้องแล้วที่ทำ
ครับแบ่งออกไป 2เลนด้วยครับแบ่งออกไป2เลนซึ่งมาตรฐานด้วย
เขาเรียกว่าทำสะพาน นี่แหละเรียกว่า ทำสะพานน่ะคือ เดี๋ยวเราเดินไป
ครับ
คือเราจะเห็นว่า
ชาวบ้านได้อานิสงส์มากเลยครับ
นี่แหละ
ไม่ต้องมาลุยน้ำ
คือคุณไม่ต้องมาเอากระสอบทรายมากั้น คุณทำเป็นสะพานไปเลย
แล้วท่านจะมีรถอีแตนอยู่คันหนึ่งก็คอยรับส่งชาวบ้านเวลาออกไปตอนน้ำเยอะๆครับท่านจะขับอ
เออ อืม อืม
อกไปส่งให้
เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมคะจะเห็นว่าเนี่ยคือ
คนก็จะมารวมอยู่ที่วัดแล้วก็ออกไปข้างนอก
เนี่ยถนน
แต่พอตอนนี้น้ำมันลดลงครับท่านก็เลยไม่เป็นไร
ถนนทางเข้าวัดนะคะ เนี่ยท่านผู้ชม คือสองฟากฝั่งถนน
นี่ท่านปลูกเองหมดเลย
ที่จะเข้ามาในวัด ถ้าท่านไม่เอา เขาเรียกว่ากรวด
หินกรวด
หินกรวดเนี่ย มาเทลงไปนะคะ เพื่อให้มันเป็นสะพาน จริงๆแล้วถนนน่ะทางเข้าวัดก็ต่ำนะ
คือท่าน กันตรงนี้เพื่อให้รถวิ่งเข้าได้แต่ว่ากันน้ำไปในตัว
อ่า อ่า
<laughs> โดยไม่ต้องใช้กระสอบทราย
เนี่ย จะเรียกว่าความคิดนี้คือ two in one
ใช่ครับ
ใช่ไหม เพื่อกันไม่ให้น้ำเข้าวัด
ใช่ครับ แต่ว่ารถวิ่งเข้าวัดได้
แต่ว่ากลายเป็นสะพานเพื่อให้รถวิ่งเข้า
แล้วก็เป็นสะพานเพื่อให้คนเดินมาตรงนี้ได้ครับ
นี่คือชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณรอบๆนี้ก็คือ
คือมาใช้
ไม่สามารถใช้ถนนตรงน้ำได้ก็
ครับ ท่านทำให้เป็น2
เดินบน
เลนเพื่อ
เนี่ย อันนี้คือไม้
ใช้งบประมาณถูกมากเลยครับ
ยูคาลิปตัส
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ที่ท่านทำเป็น
จาก กระสอบทรายด้วยแล้วก็ไม้ทั้งหมดรอบวัดเลยมาจนมาถึงสะพานนี้ใช้งบประมาณ300,000
เนี่ยค่ะ อ๋อรวมทั้งสะพานที่พี่รุธบอกนี่ใช่ไหมคะ 300,000
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าแรงงานท่านไม่ได้จ้าง ชาวบ้านมาร่วมใจกัน
ชาวบ้านร่วมกับพระภิกษุสงฆ์ในวัด
ครับกับพระภิกษุสงฆ์ทำแล้วก็
เนี่ยค่ะ
ท่านก็ทำพวกอาหารเลี้ยงแค่นั้นเอง
เนี่ยนะคะแอมจะซูมให้เห็น ประตูทางเข้าวัดธัญผลนะคะท่านผู้ชม
ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลด้วยไงก็เลยแบบแกต้องไปดูแลลูกวัดที่ท่านดูแลอยู่
ค่ะ
อีก6 วัดที่น้ำท่วมหนักๆเลยตอนเนี้ย เนี่ยที่ได้ของมาเมื่อเช้านี้ก็คือต้องไปแจกแหละ
ค่ะ
ครับตอนนี้ท่านไปแจกกับพระอาจารย์ออสที่วัดสายใหม่ ไปแจกเอาไปแจกอีกหลายๆวัดที่อยู่ในเครือ ท่านไม่ค่อยมีกิจว่างเลยแต่ละวัน
นี่ค่ะมารับอีก จุดหนึ่งแล้วใช่ไหมคะที่มารับข้าวกล่องนี่ค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ เห็นไหม
ก็จะมีเนี่ย
จะมาเป็นระยะเลย
แต่ละกลุ่มก็จะทยอยเข้ามารับ
ก็คือใช่ครับ
ข้าวกล่องจากที่ครัวเราเป็นผู้ผลิต
ของ กลุ่มเอเชียอัปเดตกับมวลชนเสื้อแดงครับ
นะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยแต่ละวันก็จะมีอย่างเงี้ย
ชาวบ้าน พอบอกว่าจะยุบ แบบเขาเสียดายแบบ
เสียดายใช่ไหม
เขาบอก คือไปจนเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยครับเวลาไปแจก
ยังเดือดร้อนอยู่
เวลาเราไปแจกเนี่ยเขารู้เวลาเลยเราไปเนี่ยโอ้แบบรู้เลยครับเหมือนเป็นพี่น้องกันไปแล้วพอขากลับมาเขาก็จะทำขนม
อืม